สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำกันอีกแล้วเนาะในส่วนของตัววิธีการผ่อนนะครับประกันสองบวกสามบวกนะครับหรือว่าเป็นประกันชั้น 1 ประกันชั้นไหนก็ได้นะครับสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เนาะก็คือต้องมีการจ่ายขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับผ่อนได้ทุกที่นะทุกบริษัทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีวิธีการทำยังไงนะวิธีการเช็คนะครับก็มาที่ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับแล้วก็ slash เจ็ดสองสี่ แบบนี้นะครับกด enter ไปเลยนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของ เจ็ดสองสี่ Insure นะครับก็เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูนะครับข้างล่างเนาะสมมุตินะครับผมใช้ Toyota นะสมมุติผมใช้ Toyota เนาะเป็นอ่า Fortuner ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับแบบนี้เนาะในกรณีนี้นะครับถ้าเรายังไม่รู้นะครับหรือว่าเราจะตัดสินใจก่อนเนาะว่าเราจะทำเป็นประกันประเภทไหนดีเนาะก็แนะนำนะครับเลือกว่าเป็นทุกประเภทประกันเลยนะแบบนี้นะนะครับเลือกทุกประเภทประกันนะครับเสร็จแล้วกดตกลงไปนะครับจากนั้นนะครับระบบเนี่ยเขาก็จะทำการคำนวณมาให้นะว่าในปีนี้นะครับของเรานะครับ Toyota Fortuner นะครับปี สองพันยี่สิบ นะถ้าสมมุติว่าเราอยากดูประเภททุกประเภทประกันเลยนะมีของหลายๆบริษัทเลยนะครับเราจะมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับอ่ะมาดูกันนะสมมุติในกรณีนี้นะครับเขาก็จะมีบอกให้เลยนะว่ายอดนิยมนะครับก็คือวิริยะนะครับถ้าเคลมดีนะครับก็เป็นของกรุงเทพเนาะถ้าลองสังเกตดูนะครับของกรุงเทพเนี่ยเออซ่อมอู่ราคาถูกมากนะครับของ Fortuner เนาะครับตรงนี้ก็มีบอกนะครับนี่เห็นไหมครับหลายบริษัทเลยเนาะก็เช่นสมมุติว่าในกรณีนี้นะครับนี่จะมีปสองนะครับสองบวกนะก็คือซ่อมรถหายไฟไหม้ด้วยนะครับคุ้มครองรถหายไฟไหม้เนาะแล้วก็ซ่อมเขาซ่อมเรานะครับทุนก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นทุน หนึ่งแสนนะครับก็คือซ่อมเขาซ่อมเราในวงเงิน หนึ่งแสนเนาะเอ่อซ่อมเรา หนึ่งแสนนะครับซ่อมคู่กรณีเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่วงเงินนะครับหนึ่งล้านสองล้านอะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่เนาะในกรณีที่เราเห็นราคาทุกอันแล้วนะครับแบบนี้เนาะก็ถ้าสมมุติว่าเป็นผมผมเลือกของกรุงเทพเนาะก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยครับคลิกเข้าไปได้เลยเนาะเนี่ยนะครับเขาจะมีบอกด้วยนะผ่อนบัตรเครดิตสูงสุด สิบ เดือนนะครับผ่อนเงินสดสูงสุด ห้า เดือนนะครับผ่อนเงินสดได้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผ่อนเงินสดยังไงเนาะก็ในกรณีนี้นะครับใครที่ไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนเงินสดได้นะครับอ่ามาดูกัน ตรงนี้นะครับก็คือเป็นข้อมูลรถยนต์นะครับนี่เป็นอันนี้นะครับก็คือเอ่อทุนประกันตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับแล้วก็รถยนต์สูญหายไฟไหม้นะครับแล้วก็คุ้มครองน้ำท่วมด้วยเพราะว่าเป็นประกันชั้นหนึ่งเนาะ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับถ้าเราต้องการพรบนะครับก็ซื้อพร้อมพรบไปด้วยเลยแบบนี้เนาะจากนั้นนะครับในกรณีที่เรานะครับต้องการผ่อนเงินสดนะครับหกเดือนเนาะ เดี๋ยวคำนวณให้นะครับนี่ หนึ่งสี่แปดห้าศูนย์นะครับ ราคานี้เนาะ หาร หกนะครับ ก็ตกราวๆอยู่ประมาณเดือนละ สองพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าทั้งนี้นะครับก็ในกรณีที่เป็นผ่อนเงินสดนะครับ งวดแรกนี่อาจจะมีการเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็งวดต่อๆไปก็ค่อยเอามาหารกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีบัตรเครดิตแล้วนะครับ ก็สามารถกดซื้อเลยตรงนี้ไปได้นะครับ อ้ออีกอันนึงนะครับ แนะนำเนาะใครที่ผ่อนเงินสดนะครับ แนะนำกดติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เขาจะได้แจ้งรายละเอียดให้เนาะแต่ว่าถ้าใครเป็น มีบัตรเครดิตอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เลือกซื้อเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำการกรอกข้อมูลของเราไปนะครับ ผมก็ทำการกรอกข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หมายเลขที่สิบสี่นะครับแบบนี้กดต่อไปนะครับ เรียบร้อยเนาะข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็ทำการกรอกข้อมูลนะของเราเองนะแปดกยนะครับ เจ็ดหนึ่งห้าห้า นะครับ ทะเบียนจังหวัดกรุงเทพนะครับ เลขที่ตัวรถเอ้ยเลขที่ตัวถังนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความเริ่มคุ้มครองเนี่ยซื้อได้ล่วงหน้าเอ่อเก้าสิบวันนะครับ ของผมก็คุ้มครองวันนี้แหละก็กดเลือกไปเลยเนาะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าประกันหมด สมมุติว่าประกันหมดวันที่สิบนะครับเขาก็จะหมดตอนสี่โมงครึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะต่อก็ต่อก่อนสี่โมงครึ่ง <laughs> หรือถ้าเป็นไปได้ต่อล่วงหน้าหน่อยหนึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการออกกรมธรรม์นะครับ หรือว่าต้องตรวจรถในกรณีที่เป็นประกันชั้นหนึ่งนะ นั้นก็กดต่อไปนะครับ นี่รับกรมธรรม์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะ ถ้าสมมุติว่ารับกรมธรรม์ทางแฟกซ์นะครับ หรือส่งมาให้นะครับ เขาก็จะมีค่าส่ง ห้าสิบบาทนะตรงนี้ก็กดต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนในส่วนของตัวรูปแบบการชำระเงินนะครับ เราสามารถเลือกได้นะ โอนเข้าบัญชีธนาคารชำระเต็มจำนวนผ่อนชำระธนาคารอื่นๆนะครับ ลองคลิกดูตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยอมรับนะ แล้วก็กดชำระเงินนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบัตรธนาคารอื่นๆให้เลือกนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปหน่อยนึงนะครับ ซื้อเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เอาข้อมูลที่กรอกมาแล้วนะครับ ในกรณีที่เรามีบัตรอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกอันอื่นนะครับ เราสามารถเลือก บัตรของเราได้เลยนะ ต่อไปนะครับ ไปเนาะในกรณีที่เรามีบัตรอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกสมมุติว่าของผมใช้ เค ที ซี เนาะกรุงไทยนะครับ สูงสุด สิบ เดือนนะครับ ก็เลือกได้เลยนะตอนนี้เขาจะมีบอกมาให้นะ ได้กี่เดือนนะครับ ก็ผ่อนชำระ สิบ เดือนนะครับ แบบนี้เนาะ เรียบร้อยนะครับ ก็กดชำระเงินไปนะ สิบ เดือนก็ตก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับนี่เขาก็จะตัดยอดเต็มก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาผ่อนชำระนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการกรอกข้อมูลบัตรเครดิตของเราแล้วก็ผ่อนได้เลยเนาะ ก็สะดวกดีนะครับ แล้วก็ง่ายด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดไปเยอะนะครับ ถ้ามันผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ เนี่ยตรงนี้นะครับก็ถูกดีนะครับ ทั้งนี้นะครับ ใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตัวแทนขายนะ หรือว่าต้องการขายแบบผมได้นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็รับตัวแทนขายอยู่เนาะ หรือว่าใครที่เป็นนายหน้าอยู่แล้วนะครับ มีบัตรเครดิตอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้วิธีการผ่อนนะครับ ที่ได้ประกันที่เราถูกใจนะครับ แล้วก็ผ่อนได้ด้วยเนาะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ